สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดอีกแล้วนะคะ เมื่อวานใครถูกหวยฮานอยไหมคะ ที่แอดให้เลขไปนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เลขที่ออกในรอบวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 เป็นฮานอยธรรมดานะคะ ออก 5 6 1 0 3 นะคะ เข้า 2 ตัวนะของแอดคือ 6 และ 3 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เพื่อนๆคนไหนถูกหวยแอดก็ดีใจด้วยนะคะ วันนี้แอดก็จะมาบอกแนวทางเลขฮานอยเช่นเคยนะคะ เป็นฮานอยธรรมดา ในวันพฤหัสที่ 28 พฤษภาคม 2563 นะคะ แอดก็ทำเหมือนเช่นเคยเลย ก็คือการเก็บเลขสถิติ แนวทางเลขฮานอยย้อนหลังวันพฤหัสบดีนะคะ 3 งวดย้อนหลังนะ คือวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 17 พฤษภาคม 2563 และ 21 พฤษภาคม 2563 นะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าในงวดที่วันที่ 14 17 และ 21 เนี่ย เลขออกอะไรนะคะ ทั้งเลข 3 ตัวและเลข 2 ตัวเลยนะ วันที่ 14 ออก วันที่ 14 เลขออก 9 6 3 4 3 นะคะ 3 8 0 6 4 ในงวดที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะคะ และวันที่ 21 คือ 7 3 8 0 2 นะคะ และแอดก็จะทำแบบวิธีเดิมเลยก็คือการเก็บเลขสถิติที่ออกมากที่สุดใน 3 งวด 3 ลำดับนะคะ มาเล่นนะในงวดวันที่ 28 พฤษภานะคะ มาดูกันนะคะว่ามีเลขตัวไหนบ้าง เริ่มจากเลข 3 กันเลยนะคะ เลข 3 เลข 3 มีกี่ครั้ง 1 2 3 4 4 ครั้งออกทุกงวดเลยนะคะ ออกทั้ง 3 งวดเลยนะ มาดูกันอีกนะคะว่าเลขอะไร เลข 6 นะคะ 1 2 เลข 6 ออก 2 ครั้ง มาดูต่อไปนะคะ เลขอะไร เลข 4 นะ 4 ออกกี่ครั้ง 1 2 4 ออก 2 ครั้งนะคะ และเลขต่อไปคือเลข 8 นะคะ 1 2 เลข 8 ออก 2 ครั้ง เลข 8 ออก 2 ครั้งนะคะ มาดูกันเนาะ ว่ามีเลขอะไรที่ออกอีกไหม ซ้ำกันอีกไหม แอดวงกลมให้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่สับสน ตัวแอดเองก็ได้ไม่สับสนด้วยเนาะ แล้วเลขต่อไปที่ออกซ้ำก็คือเลข 0 เนาะ 0 ออก 2 ครั้งนะคะ 0 ออก 2 ครั้ง ในงวดวันที่ 28 พฤษภาคมนี้แอดได้เลขมา 5 ตัวนะคะ แต่แอดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะนำเลข 5 ตัวนี้ไปเล่นเลยไหม หรือว่าจะแยกออกเป็นแค่ 3 หรือ 4 ตัวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ดังนั้นแอดให้เลขไป 5 ตัวนะคะ รอบนี้คือ 3 6 4 8 และ 0 นะคะ 3 6 4 8 และ 0 นะคะ ยังไงแอดก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ ในงวดวันนี้นะ วันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆแทงหวยถูกรวยเบอร์กันเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ